สวัสดีครับ จาก Juicer Club นะครับ มีหลาย ๆ ท่านถามมาว่า เอ๊ะซื้อสินค้าจาก Juicer Club แล้ว อะไหล่ล่ะมีไหมนะครับ ท่านเคยมีประสบการณ์ว่าซื้อสินค้ามาแล้ว โอ้โห รออะไหล่กันเป็นเดือน 2 เดือนต้องสั่งจากเมืองนอก ผมต้องบอกว่า Juicer Club ไม่เคยมีปัญหาเช่นนั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเนี่ยฮะ แปลงของ Angel Juicer เห็นไหมฮะ ก็ มีสต็อกอะไหล่ไว้พร้อมนะครับ อันนี้คืออะไหล่ที่พร้อมหยิบนะครับ ไม่ใช่อะไหล่ที่เหมือนกับมีแค่นี้นะครับอันนี้เป็นหัวกรองนะครับเห็นไหมหัวกรองนะครับ นะครับ นี่ครับเป็นอะไหล่นะครับ แล้วด้านบนเนี่ยฮะ ถ้าเผื่อในกล่องข้างล่างพร่อง เราก็หยิบด้านบนมาเติมนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนว่า เยอะแยะ มากมายจริงๆนะครับ ถึงแม้บางรุ่น เช่น ยกตัวอย่างเช่นนี่ H10 H10 hurom H10 เราไม่ได้ขายมาน่าจะสัก 5-6 ปีแล้วฮะ แต่เห็นไหมฮะ อะไรก็ยัง มีพร้อมฮะ มีพร้อมเพรียงครับเนี่ย ถ้วยกงถ้วยกองอะไรต่างๆ มีบาร์โค้ด จัดหมวดหมู่ไว้ เรียบร้อยครับ เพราะว่า เราไม่ใช่มือใหม่ครับ แต่เราเอาจริงเอาจังกับ สิ่งที่เราทำนะฮะนี่ครับข้างบนเป็นสต็อกอะไรทั้งนั้นเลย นะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องอะไรนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น นี่ครับ body นะครับ ใครไม่สต็อกเราสต็อกครับเห็นไหมฮะ นี่ครับอะไรของถ้วยกรอง part body ต่างๆข้างบนนี่โอ้โหก็ยังมีอีกตรึมนะฮะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับในโกดังเรายังมีอีกนะครับ นี่ฮะฝาปิดไม้กดอะไรต่างๆนี่ ซีลยางพวกนี้ฮะที่ต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆนี่ครับเต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับ เราให้ความมั่นใจกับลูกค้าเราได้เลยนะครับว่าถ้าว่าท่านซื้อสินค้าจาก Juicer Club แล้ว สั่งมาครับอะไรมีแน่นอนอยู่แล้วครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ